สุขใดเล่าจะเท่าสุขเสาร์อาทิตย์ นี่คือความคิดง่ายๆ ของผู้ชายสายเหลือง ช่างภาพ DX Shutter นะครับ ความสุขที่ได้เดินทาง ถ่ายช้างถ่ายเม่น หรือไม่ถ่ายอะไร เพียงได้เห็นเขาก็ยังดีนะครับ เน้นย้ำว่าไปเห็นเขา เราไม่อยากเห็นเธอ เป็นภาพบาดตาบาดใจนะครับสำหรับช้างป่าเขาใหญ่ เราก็เชื่อว่าเป็นสิ่งจำลงใจของใครหลายๆคนนะครับ สังเกตเห็นได้ นอกจากคนถ่ายช้าง ก็ยังมีพี่นักท่องเที่ยว ที่คอยเลี้ยวมองช้างป่า นับว่าเป็นในทิศทางที่ดีนะครับ เมื่อก่อนหลายๆคนก็ไปกินลมชมวิว ตอนนี้มาขับรถชิวๆกับพี่พายพี่พังนะครับ ช้างป่าเขาใหญ่ของเรา ก็ต้องเรียกว่าดังไปทั่วโลก และแนวโน้มในทิศทางที่ดีด้วยนะครับ ช่างภาพเองก็เพิ่มปริมาณมากขึ้น เมื่อก่อนเราจะมีเฉพาะช่างภาพที่ถ่ายนกนะครับ แบกเลนส์ super tele แต่ทุกวันนี้เพียงแค่โทรศัพท์มือถือ เราก็คือช่างภาพที่ถ่ายช้างได้แล้วนะครับ เราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสถานที่แห่งเดียว ที่เที่ยวดูช้างป่าได้อย่างใกล้ชิด ก็ชนิดกันเรียกว่าสัมผัสลมหายใจได้ทีเดียวนะครับ นี่คือตัวขวามือตัวนี้เราเคยเรียกว่าพายจระบีนะครับ เป็นพายหล่อลื่น เนื่องจากมีโชว์ความหล่อๆแล้วก็ลื่นนะครับ จึงเรียกว่าพายจระบีโขลงนี้แม่วันลีเป็นแม่ประแหลกนะครับ แม่วันลีหน้าตาเป็นแบบไหน เรายังไม่สามารถที่จะโฟกัสให้ใกล้ให้ดูนะครับ การจดจำช้างป่า นับว่ายากมากๆนะครับ เราพูดเสมอว่า ช้างทุกตัวเหมือนกันอย่างกับช้าง ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่เป็นฝาแฝด เอาสัก 4-5 แฝดมารวมกันนะครับ ก็ยากที่จะชี้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ไผเป็นไผก็ท่านผู้ชมก็แยกแยะดูนะครับ วิดีโอชุดนี้ถ่ายที่โป่งชมรมเพื่อน ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมนะครับ ปี 2568 ก่อนที่เราจะโพสต์คลิปนี้ เนื่องจากนี่ดูตัวเล็กลงก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ลงได้สง่างามทีเดียวนะครับ เมื่อคืนก่อนนอน บรรณาธิการของช่อง The X Chapter กดไปเจอ อาการล่าสุดของน้องข้าวต้มนะครับ ที่บึงฉวาก ช้างป่าที่พลัดหลงกับแม่ ที่นำมาจากกาญจนบุรี ก็รู้สึกว่าอาการ จะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ บรรณาธิการจึงอยาก จะนำเสนอช้างป่าโขลงนี้ โขลงแม่วันลี ส่งกำลังใจ ไปช่วยเหลือน้องข้าวต้มนะครับ สำหรับข้อมูลน้องข้าวต้ม เผื่อท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้จักนะครับ เป็นลูกช้างป่าพลัดหลง จะเรียกว่าพลัดหลงก็คงไม่ถูกนะครับ น่าจะเกิดจาก สุขภาพร่างกายที่ ไม่ค่อยแข็งแรง ทั้งคุณแม่ทั้งพี่เลี้ยง บางทีก็ไม่สามารถที่จะ รอลูกที่อ่อนแอได้นะครับ การใช้ชีวิตของช้างป่า เราก็สามารถที่จะได้พบเห็นเรื่องราวแบบนี้ ก็มีเป็นระยะระยะนะครับ ล่าสุดก็ผืนป่าดงใหญ่ มีลูกช้างป่าบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ จากข้อมูลที่เราพยายามศึกษาข้อมูล สาเหตุที่ลูกช้างป่า ไม่ได้ไปกับครอบครัว มักจะมีสองสาเหตุหลักๆนะครับ สาเหตุแรกก็เกิดจากตัวเด็กเอง เดินไม่เก่งไม่เข้มแข็ง ตัวแม่ตัวพี่เลี้ยง ปกติก็พยายามที่จะชะลอ หรือให้ความช่วยเหลือ แต่ถ้าเกินวิสัย ตัวใหญ่ก็พยายามที่จะ ก็ต้องเอาชีวิตให้รอดนะครับ ก็ต้องเดินทางเพื่อหากิน อยู่ถิ่นไหนนานๆไม่ได้นะครับ เป็นปกติวิสัย ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็เป็นการพลัดหลงจริงๆนะครับ เกิดจากการตื่นตกใจ ช้างเตลิดไปคนละทิศละทาง แบบนี้ก็ถือว่าเป็นช้างป่าพลัดหลงนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เรา อยากจะบอกเล่าท่านผู้ชมก็คือ การช่วยเหลือช้างป่าในลักษณะแบบนี้ ถ้าช้างป่าพลัดหลง เดี๋ยวดูตอนลงก่อนนะครับ ก่อนพูดเรื่องการพลัดหลงนี่ครับ ลงสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเล็กล่าสุดน่าจะอายุไม่กี่เดือนนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ลงก่อนหน้านี้ ก็ถือว่าลงได้ดีทีเดียวนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงการรักษาช้างป่าที่มีการพลัดหลงนะครับ ถ้าเป็นการพลัดหลงแท้ๆที่เกิดจากการตื่นตกอกตกใจ หรือมีอุบัติเหตุที่ไม่ให้สามารถที่จะเดินทางไปได้ ข้อมูลของสัตวแพทย์บอกว่า สามารถรักษาหายได้นะครับ บางทีแม่พี่เลี้ยงก็จะกลับมารับ เพราะถือว่าสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แต่ถ้าตัวไหนที่ไม่สามารถเดินทางไปได้ ร่างกายมักจะมีความพิการบางอย่าง แบบนี้แม่ช้าง มักจะไม่กลับมาดูแลนะครับ อาจจะเป็นภาพที่โหดร้าย แต่เราก็ต้องพยายามทำใจให้รับได้ในสภาพของความเป็นจริงนะครับสำหรับช้างป่าเขาใหญ่ เราไม่ค่อยเห็นว่ามีลูกช้างป่าที่มีลักษณะที่ไม่แข็งแรงหรือเป็นการพลัดหลงนะครับ ถ้าเป็นแนวเขตนครนายกที่ใกล้แหล่งชุมชน ก็จะมีข่าวแบบนี้บ้างนะครับ ตกหล่มตกล่อง เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยเหลือ แต่ถ้าที่บนอุทยานแท้ๆ นอกจากมีข่าวตกน้ำตกเหวนรก เราก็ไม่เคยได้ยินข่าวอีกนะครับ นี่ดูตัวเล็กนะครับ การที่เราไม่ได้ยินข่าวก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ เพียงแต่ว่าบนเขาใหญ่ ถ้าไม่ใช่จุดท่องเที่ยว ก็ยากที่จะรู้ว่าช้างอยู่ที่ไหนนะครับ และที่สำคัญไปกว่านี้ แม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะไม่มีเสือโคร่งซึ่งเป็นสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ แต่ก็ยังมีหมาในนะครับสำหรับหมาในก็ต้องถือว่า เป็นสัตว์นักล่าที่ร้ายกาจทีเดียวนะครับ เราเคยอ่านคอมเมนต์ของท่านผู้ชมได้หลายคนนะครับ เมื่อพูดถึงสัตว์นักล่า ก็แทบจะปิดตาไม่อยากดูนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่า สัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่า ทุกอย่างก็ต้องเป็นวัฏจักร เป็นความสัมพันธ์ที่บางทีก็ยากที่จะบรรยายนะครับ เราวกกลับมาที่น้องข้าวต้มนะครับ เราตั้งใจจะให้กำลังใจน้องข้าวต้มนะครับ เพื่อต่อสู้ฟันฝ่า แม้ว่าจะไม่มีแม่แม่พี่ๆคอยดูแล แต่ทีมเจ้าหน้าที่ ทีมสัตวแพทย์ดูแล 24 ชั่วโมงนะครับ เราก็ต้องเอาใจช่วย อยากให้น้องฟื้นตัวไวๆ โตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า และเราก็เชื่อว่า น้องน่าจะมีทิศทางที่ดีนะครับ เราขอวกจากบึงฉวาก กลับมาที่เขาใหญ่อีกครั้งนะครับ จุดนี้คือโป่งชมรมเพื่อน โป่งทางขวามือถ้าขึ้นมาจากฝั่งปากช่องนะครับ โป่งนี้ก็ต้องถือว่า ใกล้ถนนมากๆนะครับ ถ้าภาษาพานก็ต้องเรียกว่าหายใจรดต้นคอกันทีเดียว ได้ยินเสียงหายใจ อะไรเกิดขึ้นก็เห็นหมดนะครับ นี่ครับดูทำน้องนะครับ มีตอดนะครับ ถ้าไม่รีเทปดูช้าๆ ก็แทบจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าตื่นเต้นมากๆนะครับ สามารถใช้โทรศัพท์มือถือ เซลฟี่กับช้าง ได้อย่างสบายๆนะครับ ท่านผู้ชมฟังเสียงต้นฉบับจะได้ยินเสียงรถเสียงลาเสียงคนพูดจาเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงต้นฉบับสั้นๆนะครับ ก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมนะครับ ว่าโป่งนี้อยู่ติดถนน เสียงผู้คนก็คึกคักนะครับ ใครเห็นแบบนี้ไม่ตื่นเต้น เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ช้างป่าเขาใหญ่ นี่ดึงหางน้องนะครับ ก็มีอะไรที่น่าสนใจเสมอนะครับ น้องก็ดูเหมือนไม่กลัวพี่นะครับ พอพี่ดึงหาง ก็เดินหนี พอพี่ไม่เล่นด้วย ก็เดินไปหาพี่นะครับ ก็น่ารักดีทีเดียว ส่วนทางซ้ายตรงกลางนี้นะครับ นี่ครับ ตัวเล็กนะครับ มุดไปมุดมา ก็ถือว่าน่ารักสุดๆนะครับ ก็ท้ายที่สุดนี้นะครับ เราก็อยากเป็นตัวแทนของช้างป่าเขาใหญ่ ส่งกำลังใจไปที่บึงฉวาก อยากให้น้องข้าวต้ม ร่างกายแข็งแรง และก็โตเป็นผู้ใหญ่ไวๆ รวมทั้งให้กำลังใจทีมพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ